โอเคค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ
ถ้ามีคนบอกคุณว่า ความฝันของเราไกลเกินไป
ถูกเนี่ยคือตารางวัด ใช่ไหมคะ
ลำบากเกินไป
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยเกินไป
แล้วคะแนนแต่ละคน
เย็นนี้เค้านัดกันนะ ไม่ไปเหรอ
แต่ถ้าเส้นทางความฝันนั้น เป็นทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต คุณยังจะไปอยู่ไหม
ทีม Is and Umbrella ตอบได้นะพี่นะ
สำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะไป โคโรล่า อัลติส เข้มแข็งเคียงข้างทุกเส้นทางชีวิต